สามพันทำคนจะตายได้
โง่นะ
โง่สิ
แล้วเมื่อไหร่จะเจอสักทีทำไมแม่ทัพมนตราหาตัว
เออ
เออ
ยากเย็นเหลือเกิน
เออ
เฮ้ย
ใจเย็นๆนะ
ไอ้หนุ่ม วู้
ตายแล้ว
มานี่มา
กูว่ากลับบ้าน
ทำไมล่ะ
พรุ่งนี้เล่นจันทร์กัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบกลับซะ
ไอ้ตาคนนู้น น่า ก็ไปคุยก่อนนี่
เฮ้ยไม่ต้องเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมา
เดี๋ยวเข้าไปถามเองเลย
ไม่ต้องเข้าไปกูเข้าไปเองได้
นี่คนนี้น่าจะรู้จักคนเยอะเนี่ยเฮ้ย
เออเชื่อกูเออ
เฮ้ย
เอง อืม
หลบเฮ้ย หลบไป
ไม
เอ้ย
เออ
เอ้ ย
เออ
เอ้ย เป็นอะไรของมึงเนี่ย
อะไร
จะเข้าไปคุย
ก็เดี๋ยวกูไปเอง
มันเสียเวลาไอ้เต่ามึงเข้าไปถามเลยรู้จักไหม
ถ้าเกิดไม่รู้จักกูก็ไปเลยไปต่อเลย
อ่ะไปไปรีบไปคุยเลย
เออ
เฮ้ยไอ้หนุ่มมาดิมา
แม่จะโวย
มึงยืนคุยอะไรตั้งนานวะ
ยืนแอนพุงรอรับมีดเลย เออ
อ้าวโธ่นึกว่าใคร
ใคร
ฉันจำนายได้
จำผมได้ใช่ไหมล่ะ
ไอ้เต่าใช่ไหมเล่า
ใช่ผมเองผมชื่อตาว
จำเราได้ไหม
จำได้
ชื่ออะไร
คุณธนาธร
เฮ้ย มึงจำไม่ได้แล้วเนี่ย
จำได้สิ
แกจำฉันได้ไหมเอาจริงๆเลย
เอาจำได้ทำไมจะจำได้
แต่ฉันจำนายได้นะ
เอา ผมชื่อเต่าไง
เออเต่า
อยู่กับขุนตาล
เออจำได้
ผมก็จำคุณได้
ชื่ออะไร
ธนาธร
เฮ้ย ไม่ใช่ชื่อธนาธร
อยู่พักพักเดียวกับกูไปก่อน
คุยไม่รู้เรื่องแล้วมึงเนี่ย
อยู่ด้วยกัน
ไม่อยู่หรอกเฮ้ยหนุ่ม
อย่าแตกพักเอ้าเรียกมาทำไม
มาดิมา
เห็นไหม
มามามาคุยก่อน
เออพูดไม่ขาดคำเลยไอ้เต่า เสียเวลา คุยเองซะก็จบแล้วครับพี่สวัสดีครับ
เออมา เออสวัสดีน้องชายโอ้โหเฮ้ย
เรียกมาทำ
หน่วยก้านดีนี่หว่าเฮ้ย
ครับพี่
ที่นี่น่ะกองอำนวยการรับสมัครทหาร เอ็งสนใจเป็นทหารไหมวะ
สนใจครับพี่เมื่อก่อนนี้เนี่ยผมเคย
แล้วเป็นทหารอย่างพี่เนี่ยแข็งแรง พี่แข็งแรงไหม
กูแข็งแรงอยู่แล้ว
ผมเคยสนใจอยากจะเป็นทหารครับพี่แต่พอดีว่า ชีวิตผมเนี่ยมันไปเจอกับปัญหามากมายมัน ถาโถมเข้ามาก็เลยลืมเรื่องทหารไปเลย
อืม
ไหนๆวันนี้เนี่ยมาเจอทหารอีกครั้งผมขอถามพี่หน่อยเป็นทหารเนี่ยมันยากหรือเปล่าครับพี่
อืม เป็นทหารเนี่ยมันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่ายเลยเว้ยน้อง เอางี้เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างพี่ให้ฟังเอาไหมล่ะ
ได้ครับพี่
เนี่ยนะพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังพี่เนี่ยแต่ก่อนนะก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกับเองเลยเว้ยเดินเตะฝุ่นไปวันๆเพราะไม่มีงานการทำไง มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยจุดพลิกผันในชีวิตพี่ พี่เนี่ยนะเดินเล่นกับเพื่อนๆแล้วสายตาพี่เห็นกองอำนวยการรับสมัครทหาร พี่ก็เดินเข้าไปเลย รับสมัครทหารเลยเว้ยน้อง
ครับพี่
ด้วยความที่พี่อยากเป็นทหาร วันนั้นนะไปสมัครปั๊บพี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
เฮ้ย่เธอเธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายตะแคง
เอ้ย
ถ้ามันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลๆที่กูเคยเจอมันข้างก่อนกูเกือบลงไปนอนเลยต้องหนี กูวิ่งหนีทั่วอำเภอเพราะชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
มึงนี่
ศพหนึ่งก็มึงไงศพสองไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น
เออ
มึงเชื่อกูได้คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเกี่ยวเหนียวแน่นอน
เออเออ
มึงบอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเชื่อกูได้เลย เดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
โอ้ โอ้โห ไอ้เต่า แหมเลิกคุยทั้งอำเภอมึงเปลี่ยนเนื้อเขาเสียหายหมด มึงร้องทำไมเนี่ยมันหน้าที่ของมึงไง
ใช่
ฮะ
ช่วยร้องช่วย
มึงไม่ต้องมาช่วย
ช่วยช่วยมึงอะ
อะไร
เออผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกัน
ไอ้เต่ามึงมาร้องเพลงอะไรของมึงเนี่ย
เออ
ใครขอ
ชอบ ฮะ
ใครขอ
น่าไงที่พี่เขาเอาข้าวหมากมาให้อ่ะ สี่สิบบาท
เป็นร้องฉากอื่นนู่น
เออ
เออคุยกันอยู่พี่เล่าต่อเลยครับ
อย่าไปฟังเลยเว้ยไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะเล่าต่อเผื่อเองก็อยากเป็นทหารบ้าง
อืม ครับพี่
พอพี่สมัครใช่ไหม
กำลังสนุกเลย
พี่ พี่สมัครปั๊บพี่ก็หมั่นสร้างคุณงามความดีซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนไปเรื่อยๆจากวันเป็นเดือนเดือนเลื่อนไปเป็นปีจนพี่เนี่ยนะเว้ยเฮ้ยกินตำแหน่งเป็นถึง
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย ถามชื่อมึง
อะไร
อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง มันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่ง เสร็จจากฆ่ามึง มันถึงจะมาฆ่ากูตายซะให้แล้วรู้รอตายซะให้แล้วรู้รอดหนีไม่ตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
โอ้ ไม่ต้องตอบ จะตอบให้มันทำไม มึงมึงมาร้องอะไรเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันมึงรู้จักกาลเทศะไหมเนี่ยฮะ
ไม่นะเขาก็ชอบกันนี่
เออมันไม่ใช่หน้าที่ของมึงเลยเนี่ย
ไอ้เตา
ครับ เดี๋ยวแต่งก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องร้อง
อะไรนะ คิดสิคิดสิ ถ้าชื่อมนตามึงต้องตายคิดสิคิดสิคิดชื่อฮีโร่
มึงไม่
มึงอย่างโง่ กัปตันอเมริกา
ไอ้
เฮ้ย โอ้ยมึงนี่บ้ายุจริงๆไม่ต้องตอบ กูเนี่ยเสียงเสริงไม่มีมาตะมัวตะ
จบแล้ว
ตะโกนเนี่ย
ไม่มีใครสนใจประวัติพี่แล้ว
เออ
จะฟังไอ้เต่าร้องเพลงอย่างเดียวแล้ว นี่ไอ้เต่าแล้วถ้ามีเพลงหนึ่งนะมึงเนี่ย ให้เขาคุยกันก่อน พี่ครับพี่เล่าต่อเลย
โอ้โน่นโน่นโอ้รับรางวัลไปไปรับรางวัลไป
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลกับน้องเต๋านะครับ
สงสัยชอบเนี่ยคิดชื่อฮีโร
เออ่
สำหรับรถท่านใดครับที่จอดรู้ว่าขวางเขาอยู่นะครับปลดเกียร์ว่างด้วยนะครับ นี่ครับปลดเกียร์ว่างด้วยนะครับเขาให้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบครับเจ้าของรถ
มึงไม่ต้องร้องอะนะ กูขอร้องเถอะ
ไม่ร้องแล้ว ตบกันทั้งงานเดินมาให้กูคนเดียว
มึงเงียบเลยไม่ต้องร้องกูจะคุยกันธุระ เออนี่แล้วพี่เล่าถึงไหนแล้ววะเนี่ย
อ๋อถึงวัดตำหนักเหนือแล้วพี่
เออ
เอ้ย ไม่ใช่
ไอ้
อ๋อพี่นึกออกแล้วเว้ยน้องเอ้ย
ครับพี่
พี่สมัครทหารใช่ไหมเดี๋ยวพี่เล่ารวบรัดเลยแล้วกัน
ครับพี่
เอ้ย
มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยเฮ้ย
กูหมดเพลงแล้วนะ
จุดพลิกผันในชีวิตพี่มึงเชื่อไหมเนี่ยจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีวันนั้นเลยกองทัพมันยกเข้ามาแล้วพอดีแม่ทัพคนเก่าน่ะไปศึกไม่ได้
เฮ้ย
เลยให้พี่เนี่ยออกไปรับศึกพี่ก็ขันอาสาไปรับศึกมึงไปรับรางวัลไป กูไม่ต้องเล่าแล้วประวัติกูเนี่ย
เราไม่จบได้
ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณค่ะ
วันหลังบอกเขาไม่ต้องหาลิเกหาคอนเสิร์ตนั่นไปเลย
เออ
นะ
โอ้
เอาได้ครับโอ้โหดูดีแท้ครับนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับ
เออ
อืม
เอาเอาไม่มี
เออเออโน่นมาอีกแล้วกูจะดูที่มึงจะรับเท่าไหร่อ่ะ
เอ
ไป
เอามาอีกแล้วครับขอบคุณนะครับ
อ เออ ขอบคุณครับ ฮะ อยากได้เพลงไงนี้
รับยังไม่พอยังคุยกันอีกมึงมานี่ กูไม่ไหวแล้วกูเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย
สิทธิ์หลวงพ่อนะ สิทธิ์หลวงพ่อวัดดังเหนือนะ
เออรู้แล้วมึงเดี๋ยวค่อยไปโทรไลน์คุยกับเขาไป
เขาว่าไง
ฮะ
เขาว่าไง
ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เสียงดังไงไม่เสียงดัง
ไฟมันเสียงดัง
พี่ครับพี่เล่าต่อเลย
พี่น่ะฉันอาสาไปรับศึกเองใช่ไหมแล้วเองเชื่อไหมว่าเรื่องเหลือเชื่อมันเกิดขึ้นฝีไม้ลายมือพี่ยังไม่เก่งนะตอนนั้นแต่ว่าพี่เนี่ยได้รับชัยชนะกลับมาไอ้น้องเอ้ยพระองค์ท่านเห็นนะคงภูมิใจดีใจเลยแต่งตั้งให้พี่กินตำแหน่งเป็นถึงออกหลวงราชจตุรงค์ลานเว้ยน้อง
ครับพี่ ทำไมอะพี่
ชา ดี ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า แม่ทัพมนตรา ตัวข้าก็รอดเหมือนกัน
อ่ะฮะ อืม เราสองอย่างเลย
ต้องกระเด็นยังไงวะกูเนี่ย
ไม่ต้องไปนั่งนู่น
ไอ้เตา
ไอ้
จะร้องอะไรนักหนาเนี่ย
ตลกเสียงทอง
โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่ผมฟังเรื่องพี่แล้วเนี่ย มันก็เกิดแรงบันดาลใจ อยากจะเป็นทหารแต่ว่าบอกตามตรงเลยตอนนี้เนี่ย
เอออยากเป็นนะ ไม่ไหวแล้วเว้ย
ผมมาตามหาคนคนหนึ่งอยู่ มันอยู่ในเมืองเนี่ยแหละครับพี่
เอ็งมาตามหาคนในเมือง
ผมเลยต้องมาอยู่ที่นี่ไง
เฮ้ยเอ็งมาตามหาคนในเมืองก็ดีเลยดิเอ็งมาเจอพี่เนี่ยพี่อยู่ในเมืองมานานแล้ว
ดีเลยครับพี่
พี่รู้จักทุกคนเลยในเมืองน่ะ
ถ้างั้นผมจะเล่าให้พี่ฟังเลยแล้วกัน
เออ
ผมน่ะมีพี่สาว
อืม
พี่สาวผม ได้เสียกับไอ้แม่ทัพในเมือง
อืม
ไอ้แม่ทัพคนนั้นมันบอกกับพี่สาวผมไว้ ว่ามันจะกลับมารับพี่สาวผมเข้าไปอยู่ในเมืองกับมัน
อืมอืมอืม
แต่พี่รู้ไหม สุดท้ายแล้วมันหลอกพี่สาวผมพี่สาวผมรอมันมันไม่ไปรับพี่สาวผม
คือหลอกว่าจะมารับแล้วไม่มารับ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยนี่มันเข้าข่ายหลอกลวงไอ้น้องคนแบบนี้นะเว้ยเฮ้ยแหมทำไมมันชั่วจริงๆวะ
อย่าไปว่าแก
เฮ้ยเล่าต่อสิวะ
พี่สาวผมตั้งท้อง
อืม
ตั้งท้อง ผ่านไปเก้าเดือน
อืมอืมอืม
จนคลอดลูกออกมา
อืม
ยังไม่เห็นเงาหัวไอ้แม่ทัพคนนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
จนชาวบ้านเนี่ยเขาติฉินนินทาว่าพี่สาวผมจนเสียหาย
อืม
พี่สาวผมเลยน้อยเนื้อต่ำใจอับอายขายหน้าเขาจึงตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้ และพี่สาวผมเนี่ยหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ยนี่มันถึงกับตายเลยเหรอวะ
ใช่ครับพี่
โอ้ถ้าถึงกับตายนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะมันต้องเรื่องใหญ่โตแล้วนะเฮ้ยแหมไอ้แม่ทัพคนนี้นี่แหมทำไมมันเลวจริงๆวะ
อย่าไปว่าแก
เล่าต่อที่ว่าไอ้น้อง
หลังจากที่พี่สาวผมตาย
อืม
ไอ้แม่ทัพคนนั้นมันกลับมาที่บ้านผมพอดี
อืม
พอมันรู้ว่าพี่สาวผมตาย มันบอกกับแม่ผม
อืม
ว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมันเนี่ยเดือนละสามพันบาท
อืม
แม่ผมก็เลยตอบตกลงมันไป แต่พอลับหลังมันลงบันได มันก็ส่งให้คนมาลักเด็ก
เฮ้ย โอ้โห ไอ้คนรักเด็กนี่มันเฮี้ยจริงๆ
โอ้โห พอถึงกูแล้วก็เฮียเลย ดีจริงๆเลย
ไอ้ไอ้น้องเราต่อที่ว่าพี่กำลังโมโหเลยวะเนี่ยเฮ้ย
ด้วยความเป็นห่วงหลาน แม่ผมก็เลยรีบวิ่งตามมันไป
อืม
แต่พอใกล้ถึงคนร้าย ก็มีพวกของมัน มาทำร้ายแม่ผมจนได้รับบาดเจ็บสาหัส โชคดีก่อนที่แม่จะสิ้นใจผมมาเจอแม่
อืม
แม่เลยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมได้รู้
เฮ้
และฝากฝังผมไว้จนถึงทุกวันนี้ครับพี่
ย ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องพอแล้วเว้ยพอแล้วเว้ยเอ็งยิ่งเล่าพี่ก็ยิ่งโกรธไอ้คนแบบนี้นี่พี่ถามจริงๆเถอะวะถ้าเอ็งเจอมันเอ็งจะทำไงกับมันเนี่ยฮะ
ผมตั้งใจไว้พี่
เออ
ถ้าผมเจอมันที่ไหน ผมกลับมันฉับเดียวให้ขาดสองท่อนเลย
อะไรวะเอ็งเก็บความแค้นมาตั้งนมนานมันเจอจะมาฟันฉับเดียวมันจะคุ้มกับความแค้นเราเหรอวะแหมไอ้น้องเอ้ยถ้าเป็นพี่สักนิดนะพี่จับมันได้นะจะมัดแขนมัดขามันเล็ดสับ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 แล้วเอาเนื้อโยนให้หมามันแดกไป นี่ความแค้นของพี่ต้องแบบนี้ ว่าแต่ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะ
ถ้าพี่รู้จักพี่บอกผมเลยนะ
เออ
มันมีชื่อว่า
ชื่ออะไรวะ
ไอ้แม่ทัพมนตรา
จะถวายใจ ชโย
เอ้ย กูเหรอเนี่ย
เออ
แล้วมึงไม่พาไปที่อื่นนะ
โอ้โหหายซิกจนน่าจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
ไม่พาไปที่อื่นมึงจะพามาหากูทำไมอ่ะ
มันจะมามาอย่างนี้
ทีหลังไม่ต้องพาเข้ามานะ
มันมาของมันเองมัน
เออ
พี่ครับ
ไอ้น้อง
พี่เป็นไร
มีด
เอ็งคุยกับพี่เอ็งจะเอามีดสะกิดทำไมวะ
สู้สิวะเอสสู้
เอามีดไปห่างๆได้ไหม
ขอโทษครับพี่
กลัวมีด ไม่งาง
คุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยพี่ผมยังไม่รู้จักพี่เลยพี่ชื่อว่าอะไรครับ
เออ
พี่ชื่อว่าอะไรล่ะครับพี่
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้น้องเออพี่นึกออกแล้วพี่ชื่อธนาธรครับ
ทำไปทำมาก็อยู่พักเดียวว่ากูเนี่ย
ครับพี่
เออไอ้น้องแต่ว่าไอ้แม่ทัพชื่ออะไรนะพี่จำไม่ได้ละ
ไอ้แม่ทัพมนตราพี่รู้จักมันไหมบอกผมเลยผมจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ
เออ เออ ไอ้แม่ทัพมนตรานี่พี่ได้ข่าวว่ามันน่าจะลงใต้ไปแล้วนะเว้ยไอ้น้องไม่เจอนานแล้วหลายปีแล้วด้วยวะเดี๋ยวถ้าพี่เจอนะพี่จะส่งข่าวหาเอง
ได้ครับพี่
เอาเรื่องเราดีกว่าเองอยากเป็นทหารไหม
เป็นก็เป็นครับพี่
เออเองเป็นได้หน่วยก้านดีมา เองชื่ออะไรวะ
ผมชื่อสันติครับ
สันติ ราตรีเอ้าเองก็ลูกไม่ตอบมาดิ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ กูลืมตัว พี่ขอโทษ
พี่
เออ
พี่รู้จักชื่อแม่ผมด้วยเหรอ
ไม่รู้
แต่ผมได้ยินพี่พูดนะพี่รู้จักด้วยเหรอ
เฮ้ยพี่เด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 าเอา
ดาว
และถูกไหมล่ะ
ถูก
เฮ้ย ตีลูกเดียวว่ากูอะ
เอาเลยเว้ย เองเป็นทหารแล้ว
ครับพี่
ไปเข้าเมืองเดินนำหน้าพี่ไปเลย
อ้าว ผมจะรู้ได้ไงว่าไปทางไหนพี่นำทางไปเลย
อ๋อเออ
ไอ้เต่าคนที่สอง เดี๋ยวผมเนี่ยปิดท้ายเอง
อ๋อพี่ลืมแล้วพี่ต้องนำเองเนาะ
ครับพี่
เตา ปิดตูดธนาธรด้วย
ศพที่หนึ่ง แม่ทัพมนตรา ศพที่สองไอ้คนรักเด็ก มึงไม่รอดแน่
ติดตามรับชมตา